ทั้งสวยทั้งเก่งไม่แพ้ใครเลยทีเดียวสำหรับขวัญอุษามณีที่ขึ้นแท่นเป็นดาราสาวนักธุรกิจเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังแต่ก็ทำเอาหลายคนต่างพากันลุ้นไม่น้อยว่าเมื่อไหร่สาวขวัญจะมีหนุ่มหล่อมาดูแลมอบความรักทำให้ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งกัน ล่าสุดในงาน Aging Thailand 2025 มหกรรมสุขภาพขวัญอุษามณีได้ควงแม่แอ๊วปราณีมาร่วมงานพร้อมทั้งสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอัปเดตผลงานและเรื่องราวความรักของเธอซึ่งแม่แอ๊วเองได้ร่วมพูดคุยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้โดยเผยว่าแม่ก็เป็นห่วงขวัญเรื่องนี้อยู่นะห่วงว่าอนาคตต่อไปเขาจะยังไงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแม่ห่วงเขาเรื่องสุขภาพการทำงานการเดินทางห่วงทุกเรื่องธรรมชาติจัดสรรถ้าได้รู้จักขวัญจะรู้ว่าเขาเป็นคนมีเหตุมีผลจะห้ามอะไรเขาไม่ได้เลยจะเลือกใครก็อยู่ที่ตัวเขาแล้วแต่ขวัญแม่เป็นองค์ประกอบ เฉยๆเป็นผู้ดูแลอยู่ข้างๆต้องดูแลเขาตั้งแต่ลืมตาออกมาจากผ้าห่มเลยจะกินอะไรก็ต้องดูแลเขาตั้งแต่มื้อเช้าเลยแต่เขาเลี้ยงง่ายนะทำอะไรก็กินอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นโจ๊กออมเล็ตข้าวต้มข้าวผัด ขวัญเผยว่าคนคุยหายไปแล้วอันไหนไม่ใช่ก็ไป bye bye เราก็ไม่ได้บอกแม่หมดหนูยังดูแลตัวเองได้อยู่นี่หาแฟนหรือหาแม่ครัวทุกวันนี้แม่ผลักออกตลอดมาตรฐานตอนนี้ก็ยากรู้สึกว่าทุกคนอยากได้คู่ชีวิตที่ดีขวัญก็เหมือนกันแต่ความเป็นจริงมันยากเหลือเกินอย่าห้ามเวลาจะสั่งอาหารเรื่องการขัดใจมันเป็นเรื่ององค์ปกตินะแต่มันต้องสมเหตุสมผลขวัญก็อยากมีความรักเรามีใจเดียวเราก็จะต้องเลือกคนที่เราจะเจ็บด้วยอายุด้วยกันมันก็ต้องจากกันอยู่แล้วอยู่ที่จะจากเป็นหรือจากตายเราจะเอาใจเราไปจากกันแบบไหนจากกันในวาระสุดท้าย เหมือนพ่อกับแม่ขวัญหรือจะโดนจากกันเพราะถูกหักหลังจะเลือกใครมาขวัญก็ต้อง save หัวใจตัวเอง ปัจจุบันนี้แต่ละเรื่องน่ากลัวหมดเลยเราเห็นคนรอบข้างมีปัญหาชีวิตครอบครัวก็เลยรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวเราก็สบายแล้วเรามีความสุขแล้วใครจะเข้ามาก็เข้ามาทางแม่ แม่แอ๊วเผยต่อว่ามาตรฐานตอนนี้ตอนแรกบอกอยากหาคนที่ใกล้เคียงพ่อบอกลูกว่าคงไม่มีแล้วแหละ ตอนนี้เขาคงจะไม่มองอะไรแล้วไม่ต้องเอามาตรฐานแม่นะต้องตามใจขวัญอย่าขัดใจคนนี้เขาจะเน้นเรื่องอาหารการกินเป็นหลักไม่ต้องไปเลือกอะไรเยอะถึงเวลาเดี๋ยวยอวมาเองถึงเวลามาเองไม่ต้องไปเลือกรักคนที่เขาเข้าใจแม่เมื่อก่อนห่วงลูกสาวมากใช่ไหมตอนนี้เลยเวลาแล้วคนที่จะเข้ามาไม่ถึงกับต้องผ่านด่านแม่หรอกแต่ก็ขอให้ได้ดูว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเทือกเขาเหล่าก็มาจากไหนทำมาหากินอะไรหนุ่มข้าราชการยังเป็นสเปคหมายมั่นคงนะสิบพ่อค้าหรือจะสู้พระยาเลี้ยง ขวัญพูดต่อว่าแม่หมดสิทธิ์แล้วนะถ้าเป็นแฟนลูกจะ40แล้วถึงเวลาแล้วเทือกเขาเหล่าก็เราละเอาเป็นว่าเอาให้ถูกกฎหมายตอนนี้คนที่สกรีนเยอะที่สุดคือเพื่อนเพื่อนเราผ่านอะไรมาเยอะเจ็บมาเยอะเห็นมาเยอะก็จะเป็น safe zone กันและกันช่วยกันสกรีนและสแกนก็จะไม่ดีไม่ผ่านไม่ได้เชื่อฉันทุกวันนี้ก็เลยต้องอยู่กันเองไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้เก่งเกินผู้ชายก็ไม่กล้าเข้ามาไม่หรอกค่ะเรื่องความรักมันเป็นเรื่องของหัวใจไม่ได้อยู่ที่ฐานะความเก่งหรือไม่เก่งหัวใจเราตอนนี้ก็คืองาน 100% ตอนนี้เป็นตัวเป๊ก นอตนไม่มีหนูรักตำรวจข้าราชการอื่นไม่เป็นไรอันดับหนึ่งคือตำรวจยิ่งเป็นนายดาบขวัญยิ่ง love เพราะว่าพ่อขวัญคือนายดาบข้าแล้วขวัญมีโปรพิเศษสำหรับใครที่เป็นลูกหลานตำรวจแฟนตำรวจสำหรับยูซี่คอสเมติกให้ 50% เลยลูกหลานตำรวจเราต้องสวย